ารย์ตั้งชื่อเรื่องว่า สงครามเล็กใหญ่ ที่ใครๆต้องเจอ โอเคในชื่อเรื่องพี่พูดเรื่องสงครามที่มีเล็กและใหญ่นะครับสงครามเล็กก็คงจะหมายความถึงสงครามในครอบครัวเริ่มจากจุดเล็กๆเพราะว่าเราเกิดมาเราอาจจะมีเพียงคนคนเดียวแต่ว่าเราเกิดมาเราก็เกิดมาในครอบครัวและไอ้ในครอบครัวนี่แหละครับก็เป็นสงครามเล็กๆได้แล้วก็ขยายมาสู่ระดับกลางหน่อยก็อาจจะเป็นสงครามระหว่างครอบครัวพอขยายไปอีกระหว่างครอบครัวก็เป็นระหว่างชุมชนระหว่างพรรคพวกระหว่างการเมืองระหว่าง พอเป็นเรื่องถึงขนาดการเมืองแล้วมันก็เป็นอาจจะเป็นระหว่างประเทศได้ นั่นก็ขยายไปสู่สงครามใหญ่ระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็ขยายต่อมาว่าใครๆต้องเจอก็คือทุกคน ผมคิดว่าอย่างนั้นนะในโลกนี้ทุกคนต้องเจอเป็นคนแล้วกันไม่เอาสัตว์สัตว์ก็เกี่ยวข้องด้วยแหละเขาก็มีผลกระทบด้วยแต่คนก็ต้องเจอสงครามแน่นอนสงครามแรกเลยที่เราเจออย่าว่าแต่ว่าเป็นสงครามในครอบครัวเลยคือสงครามในใจเราเราก็จะถ้าคิดให้ดีเนี่ยวันๆหนึ่งเราคิดอะไรคิดนู่นคิดนี่เราก็เหมือนกับทะเลาะกับตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะฉันอยากได้นั่นอยากได้นี่ไม่เอาดีกว่าฉันจะทำนั่นจะทำนี่ไม่เอาอุ๊ยกลัวดีกว่ามันก็เกิดสงคราม ในใจนะฮะฉะนั้นแล้วในหัวข้อวันนี้ก็คือสงครามเล็กใหญ่ใครๆก็ต้องเจอ คราวนี้แรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ก็มาจากหลักๆก็คือ2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็เริ่มจากสงคราม ปาเลสไตน์ฮามาสกับอิสราเอลก่อนนะครับตรงนี้ฟังข่าวทุกวันแล้วก็ทุกครั้งที่ฟังเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่าหดหู่นะครับว่าไอ้ประเทศสองประเทศเนี่ยทะเลาะกัน คนที่เดือดร้อนมีใครบ้างตั้งแต่คนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่จนมาเป็นคนของแต่ละประเทศจนมาเป็นคนของเขาเองจนมาเป็นทหารของเขาอาจจะเป็นคนที่รักของเขาที่เกิดประสบเหตุนี้นะครับอันนี้แหละคือดูทุกครั้งมันก็เศร้าทุกครั้งไอ้เรื่องเกี่ยวกับสงครามนะครับในระหว่างเดียวกัน ก็มีข่าว รักๆเลิกๆอย่าเรียกว่ารักๆเลิกๆแล้วกันคงไม่มีใครอยากเป็นเอาเป็นว่าเสียใจด้วยกับเขาก็คือว่า มีครอบครัวดาราหลายคนที่ต้องเลิกลากันไปในช่วงที่ผ่านมาทั้งที่เราจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ดีก็เสียใจแทนเขานะครับนี่ก็คือสังคม แล้วทำไมมันถึงเรียกว่าเป็นสงครามได้ก็เพราะว่าบางทีคนเราเลิกกันเนี่ยมันไม่ได้เลิกกันเงียบๆเนียนๆเพราะเขาเป็นคนของเขาเรียกสาธารณะเป็นคนของมีคนรู้จักมากมายก็อยากจะรู้ว่าทำไมถึงเลิกใครเป็นสาเหตุถ้าบางคนเป็นแฟนคลับคนนู้นคนนี้ก็จะไปโกรธอีกฝ่ายหนึ่งประมาณนี้นะมันทำให้บางทีเนี่ยหลังจากเลิกกันดีๆแล้วมันก็มาบานปลายทีหลังเพราะว่าอาจจะมีอีกฝั่งหนึ่งฝั่งใดออกมาพูดจาที่มันกระทบกระเทือนและมันอาจจะถูกหรือไม่ถูกก็แล้วแต่มันก็ทำให้เกิดสงครามมันไม่ได้เพียงเท่านั้นบางทีคนใกล้ชิดนะครับครอบครัวหรืออะไรที่เดือดเนื้อร้อนใจแทนออกมาพูดภายหลังจากที่จะเลิกกันดีๆมันก็เกิดการบานปลาย มันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วบางทีเราไปนั่งคิดถึงคนคนนี้ที่เราติดตามมาวันที่เขามีครอบครัวก็ happy ดีมากๆวันนี้เขาตอนที่เลิกกันก็เสียใจมากเราก็เสียใจแทนระหว่างเดียวกันเมื่อเวลามันผ่านไปเขาก็ลุกได้มันก็กลับมา happy อีกครั้งก็อะไรก็วนเวียนมันก็คือสงครามนะครับคราวนี้ไอ้เรื่องเนี้ยที่เป็นแรงบันดาลใจในการเอามาพูดว่าสงครามเล็กใหญ่ ใครๆก็ต้องเจอเนี่ยเราด้วยก็ต้องเจอก็เลยมาอยากจะมาชวนวิเคราะห์ว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงมันคงจะหยุดสงครามไม่ได้นะครับแต่มันทำให้มันเบาบางหรือมันช่วยๆกันสนับสนุนทำให้สงครามมันลดน้อยถอยลงไปให้ได้มากที่สุดเริ่มจากตัวเองอย่างที่บอกว่าเราเกิดมาเราก็มีสงครามในใจของตัวเองนะถ้า คืออย่างที่คนหลายคนพูดนะว่าจะเอาชนะอะไร ยากไม่เท่าชนะใจตัวเองอันนั้นผมเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันนะฮะเราก็ฝึกฝนตัวเองอย่างผมเองก็เช่นกันฝึกฝนตัวเองในการทำสงครามในใจตัวเองให้ดีเวลาใครมาทำให้เราโกรธเราก็ ระงับตัวเองให้เร็วไม่โต้ตอบนะครับหรือพยายามทำความเข้าใจแล้วก็ให้อภัยให้มากที่สุดเท่าที่พอจะทำได้มันไม่ใช่ว่าจะทำได้ตลอดนะครับแต่เราต้องพยายามจะทำก่อนพอเราฝึกฝนความตรงนี้ไปความให้อภัยความเห็นแตกต่างที่เขาพูดมาเราไม่เห็นด้วยสักนิดเลยแต่เราจะทนได้ยังไงที่จะไม่โต้ตอบ นะฮะเพราะสิ่งที่เขาพูดออกมาบางทีเขาไม่ต้องการความคิดเห็นเขาเพียงแค่ต้องการพูดแต่เขาไม่ต้องการที่จะฟังอะไรใครฉะนั้นถ้าเรารู้เราพิจารณาแล้วเราเข้าใจตรงนั้นเราก็ไม่ต้องไปโต้ตอบหรือไปพูดย้อนเราเป็นนักรับฟังที่ดีเราฟังที่ดีได้แต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องจำเป็นต้องเชื่อเพราะมันไม่มีใครจะมาบังคับจิตใจคนได้ตลอดเวลาจะบังคับให้เราเดินซ้ายเดินขวาได้แต่จะบังคับให้เราชอบเดินซ้ายเดินขวาหรือเปล่ามันก็คงไม่ได้เราเริ่มจากตัวเองแล้วเราก็ขยายไปสู่คนใกล้ชิด เริ่มจาก สังคมเล็กๆคือสังคมครอบครัวของเราทำความ